สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป คลิปนี้มาดึกครับ ใกล้ๆ6 ทุ่ม 23 กันยายน 2567 ครับ ด่วนครับแจ้งท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับใครที่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับใครที่เป็นผู้พิการนะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วครับว่าท่านจะได้รับเงินหมื่นโอนวันไหน ตรวจดูได้เลยครับวิธีตรวจง่ายมากครับ ให้พี่น้องไปกดลิงก์ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้ครับ ก็คือทำเหมือนเราจะไปกดแสดงความคิดเห็นนั่นแหละแต่ว่ากดแล้วไม่ต้องแสดงความคิดเห็นครับกดปุ๊บตรงนั้นแล้วก็เลื่อนหาความคิดเห็นแรก พอเห็นความคิดเห็นแรกก็กดลิงก์เลยครับลิงก์จะอยู่ตรงนั้น ก็จะเข้าไปเว็บไซต์สำหรับตรวจสอบสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับ เขาก็จะมีตรงที่ให้กรอกเลขประชาชน 13 หลักพี่น้องท่านใดที่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือพี่น้องท่านใดที่เป็นผู้พิการที่รับเบี้ยคนพิการทุกเดือนก็ กด ตรงที่ลูกศรชี้นี่แหละครับแล้วก็พิมพ์เลขประชาชน 13 หลักของตัวเองลงไปตรงนั้น พอพิมพ์เลขประชาชน 13 หลักของตัวเองลงไปตรงนั้นแล้วก็กดตรวจสอบครับ เว็บไซต์ก็จะแสดงผลการตรวจขึ้นมาถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ เขาก็จะบอกผลการตรวจสอบบอกวันโอนครับยกตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้ก็โอนเงินวันที่ 5 กันยายนส่วนของท่านได้รับโอนวันไหนเขาก็จะบอกวันที่ทำนองนี้ครับแต่ถ้าท่านใดไม่ได้รับสิทธิ์เพราะอะไร เขาก็คงจะบอกในนี้ครับลองกดตรวจดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ สามารถตรวจสอบ กดลิงก์ที่คอมเมนต์แรก ตรวจดูได้เลยครับสวัสดีครับ